โอ้ที่นี่ที่จอดรถอะ
จอดรถ ขายปุ๋ย จอดลงเลยบอก
อืม
โอ้จอดแบบนักเรียนโตเลย
เตรียมกลับรถ
อ๋อต้องเดินแล้วป่ะ
ถ้าถ้าไม่วางไอ้ตรงข้างนอกนั้นผมก็ตัดทิ้งนะครับ
ตั้งแถวตั้งแถว
อืม
เราจะไปไหน
อ้าวก็จะมาชม
ก็มาช้อปปิ้งนี่
มาทำฟัน
ไปชมร้าน
มาทำฟัน
ใส่แมสไหมคะป้า
ใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่แมสก็เริ่มใส่กันแล้ว
อะไร
โอ้เรื่องใส่กันแล้ว
เขาเลิกใส่กันตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
อ่าพ่อท่านมาเยี่ยมจ้า
กรกฎาคมมาตั้งแต่ปีที่แล้วเขาเลิกกันอะ
โอ้ ยังไงแม่หน่อย
พอท่านมาพอท่านมา
พ่อท่านมาพ่อท่านมา
เพื่อไปไหน
มีใครอยู่ล่ะ เอ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
พ่อท่านไม่ต้องถอดรองเท้า
เฮ้ย เขาเลิกกันแล้วพวกเนี้ย ไม่ทันสมัยเลย
เออวัดอุณหภูมิ
เอ้ย ยังอยู่ ไม่ไปไหนนะ
โอ้ สินค้า โอ้นี่ก็มีนะสินค้ากล้วยทอด กล้วยทอด
กล้วยทอด กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
ของใครเนาะ
อืม
พระท่านคะเขากลัวเขากลัวว่าพื้นมันเย็นเพราะท่านใส่
เสมอใจ หนมเปี๊ยะหนมเปี๊ยะ
อะไรเนี่ย ฮะ
หนมเปี๊ยะ
โอ้นมเปียไปก้อนน้อยๆเงี้ย
อันนี้มันอาลู
โอ้โห ของกินเล่นทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ค่ะ
ของกินเล่นทั้งนั้นน่ะ
มันอาลู
โอ้โห
มันอาลูดีไลท์
ของกินเล่นทั้งนั้นเลยโอ
มันอลูจริงๆ
้
ด้วยฮะอลูมีไลท์
อลูมิไลอลูมิไล
อาหุย
อ๋อมีชื่ออาหุยด้วยเหรอ
โอ้โห
แคปเจฮะ
แม่สารพัดเลยนะนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันหลอกกัน
โอ้ยทีมงานมากันเต็มเลย
แคปเจ
สีต่างๆเลยนะ โอ้โห
เสนอหน้าหนูจะมา เสนอหน้าด้วย
เฮ้ยมาอยู่เนี่ย
เป็นแคชเชียร์
มาช่วยเก็บเงินน่ะโอ้
แคชเชียร์
โอ้โหดีจังเลย
น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว
อืมดีอะเป็นสินค้าของเราผลิตเอง
ขายดีไหม
ขายดีค่ะท่านเรียงเรียงตลอดเวลา
อืม
โอ้โหเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียงอยู่ตลอดเลยโหขายดีให้เรียงต้องเรียงใหม่ตลอด
โอ้โห เรียงแบบ โอ้โห
ซองเดอร์ก็มานี่
ซองเดินโอ้โห
โอ้ ยบุกตลาด
โอ้ขายทั่วโลกเลยนะโอ้โหซองเดิน
โอ้ย มากันเพียบเลยอ่ะ
โอ้โห
มาถ่ายรูป
โอ้โห
โอ
นี่มาถ่าย้รูปให้หน่อย
มากันเพียบเลยอ่ะโห
โอ้โห
มาถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว
นานๆพ่อครูจะมา
อ๋อนานๆพ่อครูจะมานะ
นะ
ไม่ค่อยได้มาแล้วตอนนี้
เออ
นานๆได้มา
ก็มา
มาทำฟันมาทำฟัน
มาทำฟัน มาทำฟัน
โอ้วันนี้หมอโชตมาไม่เห็น
อืม หมอโชติมา
อยู่อยู่อยู่
หมอโชติก็เป็นลูกค้าที่นี่ เราก็เป็นลูกค้า
ค่ะ
อ้าวก็ต้องราคาที่นี่ดิ
หมอโชติ เราเป็นลูกค้ากันไปกันมา
ต่างต่างก็เป็นพ่อค้าเอ่อลูกค้าซึ่งกันและกัน
อ้าว อาทวิทย์ถ่ายภาพให้
นี่
นาวแม่
วิขอ
ต้องมีใบเสร็จ
ขอแมสออก ขอแมสออกก่อน
นี่เขาเรียกใบเสร็จนะ
ค่ะ
นะต้องมีใบเสร็จยืนยันอ่า
เดี๋ยวไม่ครบองค์
อ่าไม่ไม่งั้นไม่ได้
อ้าว
ไม่มีใบเสร็จไม่มีสิ่งยืนยันถอดแมสโอ้ยไม่ถอดแมสไม่เห็นหน้าเห็นตา
เอ้ย
อ่าถ่ายรูปถอดแมสเลย
ก็จะได้เห็นความสวย
อ่า
ไปหมด
แหมอาทวิทย์เข้าใจพูดเด้ออืม
สวยไปหมด
น่านั่นแหละ
มี
นั่นแหละลำบากตรงนั้นแหละค่ะ
ทำไมเหลือผู้ชายอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่เป็นเป็นหนึ่ง
เอ้ยเป็นนายกอยู่คนเดียวเนี่ย
ต้อง ต้องถนอมถนอมแกไว้หน่อย
เออนายกหายหมดเลย เออ แปลกเนาะ มีแต่
นี่จะแม่ยก
อ๋อ นี่นี่ดูดิ ดูคนขายนี่เป็นลูกค้ามาคนเดียวอ่ะ
พ่อไม่ได้เข้ามาตั้งสาม
ลูกค้าคนนี้มีบุญมากเลยนะคะ
โอ้ลูกค้าคนนี้มี
ได้พบพ่อครู
โอ้ย
อ้าว
แบงค์อยู่
ไม่
ก็
ท่านแบงค์
ได้เข้ามาตั้งสามปีแล้วเหรอ
โควิด โควิดสามปีแล้วพ่อ
ไม่ถึง ไม่ถึงเพราะท่านมาอยู่นะช่วง
ค่ะ
เนอะ
ไม่ไม่ได้เข้ามาในนี้
อ๋อ
อ่า
อ๋อไม่ได้เข้ามาในนี้
ค่ะ
ถ่ายแต่กล่อง
ตอนนี้พ่อท่านมาแล้วไง
สาธุ
ปัจจุบันพ่อท่านมา
อ้าวโอ้ย
โอ้โห
อยู่คนเดียวนี่
มาจากไหนนี่น้ำพริกข่า
ทวิต น้ำพริกข่าฮะ
น้ำพริกขาบ้านลาดค่ะ
ข่าบรรลาด
มันลาดอีกโอ้โหดีครับมันลาด
อะโด เอ้ย แหนมอ่ะ
แหนมคุณคุณ
บัวนวลกับบรรลาดอีก เอาเฮ้ย
แคม ก็บาลาดค่ะ
คุณเต้ก็บ้านลาด
โอ้ของบรรลาด
โอ้ย ไม่ใส่แล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ย ไม่รู้จักเหนื่อยพูดนะไฟแหนแดงครับขายด้วย
ฟิชมอด
ฟิชมอส
มาจากอะไรเนี่ย
มันคืออะไรอะมอส
ฮะ
ใครเอามาขาย
ฮะ อ๋อดินปลูก
ฟิชมอส
โอ้ดินปลูกกับบ้านลาดอีกโอ้ยทีหลังเอาขี้โคลนมาขายแล้ว เอาขี้โคลนใส่ถุงมาขาย
โอ้ย แหนแดงก็บ้านลาดอะ
อ่าแหนแดงก็บ้านลาดอีก
ครับ ไมโครฟิลล่าโอ้
โอ้แหนแดงบ้านลาดอีก ขายหมดทุกอย่างเลยเว้ย ไมโครฟิล
นี่ไงติดยี่ห้อบ้านลาด
ล่า
อันนี้ของบาลาดค่ะ
ด้วยเนี่ยติด
โอ
แต่ส่วน้แต่ส่วนไอ้ขี้ข้างคาวไส้เดือนอันนั้นของเจ้า
ไมโครฟิล่า โอ้โห
โอ้ยมีไส้เดือนด้วย
ปู้
โอ้โห
มีข้างคาวมีไส้เดือน
อ๋อ
มีพี
เอาเราเส้นเดือนมันรุกดิกรุกดิกอยู่เหรอ
เฮ้ย
มูลมูลมัน
เฮ้ย พูดจังคนเนี้ย
เสียงเจ้าอะไรนะเจ้า
ตาสภาพเป็นของขายไปหมดเลย
อันนี้เป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็บ้านลาดอีกเปล่านี่
คุณมะพร้าวไม่ใช่ค่ะ มาจากเมืองจันทร์ค่ะเจ้าปู้ค่ะ
โอ้
จะปัว
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ทำมาหากิน ไม่มาหาเห็ดที่บ้านลาดแล้วอ่ะ
เก่งเมื่อคนเราพวกเราทำค้าทำขาย
เสียงเสียงในเติมเต็มนะพี่ครับอ่ะพี่ครับในเติมเต็ม